อืม ดำหายแล้ว ดำหายแล้วรอดแล้ว <laughs> อยู่กี่วันนะสิบห้าสิบหกวันนะนดนะ
จ้ะ
เออวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ววะ
วันนี้วันที่ยี่สิบห้าจ้ะ
วันนี้วันที่ยี่สิบห้าอยู่ตั้งแต่วันที่สิบ ปัดเถอะ เออ ได้แชมป์เลยเธออยู่ อืม แต่นางดูผ่อนคลายเยอะเลยนะนุชนะ
ดูผ่อนคลาย ที่อ้อนขึ้นค่ะ
เออ เออ
อ้อนเล่นอ่า แบบ รู้ว่าพออ่าเขาช่วยเหลือ
อื
ช่วยเหลือค่ะแบบเริ่มเป็นเป็นมิตรขึ้นจากเมื่อก่อนแบบ
ม เออ
พอจับทีนี่แน่นต่อต้าน
ต่อต้านทุกอย่างเนาะเมื่อก่อน
เนี่ย
เนี่ย
อันนี้มีเสียงคนเสียงอ้อนด้วยอ๋อ
เออเออ
โอเคลูก อ่า
<laughs> รู้เรื่องนะ เออรอดชีวิตได้กลับบ้านแล้ว เออ บ้านไหนกันค่อยว่ากันอีกทีนึง <laughs> แต่นางก็อาศัยอยู่ละแวกแถวนั้นก็คือแบบโชคดีว่า
ค่ะ
ก็ไม่มีใครรังเกียจอ่ะเนาะ
อ๋อ
ก็อืม
มีมีคนวางอาหารให้
ใช่ใช่จ้ะแถวบ้านแมวจรเยอะในซอยละแวกนั้น
อืม
พี่ก็คงเอาไปป้อนยาป้อนอะไรให้นางหายดีสนิทก่อนนั่นแหละถึงจะปล่อยนางสู่ที่เดิม
จ้ะ
เพราะว่านางเป็นแมวจรเนาะ
ได้ ด้วยกินพรุ่งนี้นะคะ
จ้ะ
ยาฆ่าเชื้อหนึ่งหลอดวันละครั้งก่อนนอนสามสิบนาที
อ๋อ อ๋อได้จ้ะได้ได้ได้
ได้จ้ะแล้วมีโลชั่นเช็ดตาแล้วก็ยาป้ายตา
อ่าอ่าจ้ะโอเคเดี๋ยวมันจีตกมันจีตก
โอเค ทำไหมลูก
อืม
อ่า พี่ก็ป้ายตาให้เราจะเมื่อกี้อาจจะแบบเป็นครีมเยิ้มๆหน่อย
อืม อ่าจ้ะโอเคได้ สภาพโดยรวมคือดีขึ้นเยอะ
อะไรแล้ว ใช่ค่ะ
จ้ะ